สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเจนจะทำวิดีโอ back to school ให้ดูกัน เจนเชื่อเลยว่าสิ่งที่ยากที่สุดในวิดีโอนี้ก็คือการตื่นให้ทันค่ะ เราต้องตื่นให้เช้าเพื่อที่เราจะมีเวลาแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งสวยกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย เจนขอไปรับประทานอาหารเช้ากันก่อนเลยดีกว่า มื้อเช้านี่เป็นมื้อที่สำคัญต่อร่างกายเราที่สุดแล้วนะคะ เราไม่ควรจะข้ามเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเวลารับประทานหรือไม่มีเวลาทำเนี่ย เราก็ควรจะทำอะไรง่ายๆที่ถือออกไปกินก็ได้หรือยังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ควรจะข้ามมื้อที่สำคัญที่สุดของร่างกายเราไป อย่างเจนเนี่ยก็ไม่มีเวลาทำอาหารเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรง่ายๆอย่างขนมปังปิ้งหรือซีเรียลนะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ คือการดื่มน้ำนะคะ จะดื่มน้ำเปล่าหรือน้ำส้มก็อะไรก็ได้ค่ะ แต่เราควรจะดื่มน้ำอย่างน้อย1แก้วก่อนเราออกจากบ้านนะคะ อุ๊ยตาย เจนลืมล้างเล็บช่วงปิดเทอมค่ะ สีน่าเกลียดน่าเกลียด เจนว่านักเรียนนักศึกษานะคะ เราไม่ควรจะทาเล็บไปเรียนเท่าไหร่เลย เพราะว่ามันดูไม่สุภาพ เราเป็นนักเรียนเนาะ เราควรจะแต่งตัวให้สุภาพที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ หลังจากล้างเล็บเสร็จแล้ว เจนขอตัวไปอาบน้ำแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ เจนขอล้างหน้าให้สะอาดหน่อยดีกว่า ปกตินะคะ เวลาเจนล้างหน้าเนี่ย เจนจะมัดผมทุกครั้งเพื่อให้ผมไม่อยู่บริเวณหน้าของเรานะคะ ไหนๆก็ไหนๆละ ขออัปเดต skincare routine เราหน่อยดีกว่า สิ่งแรกที่เจนจะใช้นะคะ คือ Hada Labo Lotion ตามด้วย Hada Labo Essence ต่อมานะคะ คือ Smooth E Lotion ท้ายสุดนะคะ ก็คือ Eye Cream ของ Clinique ค่ะ เจนชอบตัวนี้มากเพราะว่าเนื้อเนี่ยบางเบาเหมาะกับสำหรับใต้ตาที่สุดแล้ว ท้ายที่สุดนะคะ ครีมกันแดดเป็นอะไรที่สำคัญมากค่ะ ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้านะคะ เจนแนะนำให้พวกเราทุกคนทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ หลังจากเราบำรุงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราบำรุงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงกันแดดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มต้น แต่งหน้ากันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะออกจากบ้านทั้งวันไปเรียนหนังสือใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้ผิวเราไม่อยากให้รองพื้นที่เรารองลงไปเนี่ยมันเป็นคราบอะเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้ primer นะคะ วันนี้จะลองใช้ Maybelline Baby Skin นะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยไม่แน่ใจประเทศไทยยังไม่น่าจะมีขายนะ แต่วันที่เจนไปญี่ปุ่นมันก็มีขายละ คืออันนี้เนี่ยเจนฝากเพื่อนซื้อจาก USA นะคะ เหมือนเห็นใน YouTube เห็นในวิดีโอของพวกกูรูต่างประเทศนะคะ แนะนำว่ามันเนี่ยเทียบเท่าได้กับ Benefit Professional เลย แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะถูกกว่าหลายเท่าเลยแหละ ก็เลยอ่ะมาลองซื้อมาลองดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติคือ ปกปิดรูขุมขนนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนเนี่ย ก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยเนี่ยช่วงนี้สิวเยอะมากแบบไม่โอเค ก็เลยต้องลองรองพื้นนะคะ คือปกติเนี่ยจะไม่ค่อยอยากแนะนำให้แต่งหน้าไปเรียนแล้วใช้ลงรองพื้นยิ่งเฉพาะที่ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้แนะนำใช้รองพื้นนะคะ ไม่งั้นมันจะดูเยอะดูแบบ เราไม่อยากให้ผิวเราแก่ก่อนวัยใช่ไหมเพราะการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราเหี่ยวหน้าเรา แก่ควรจะให้หน้ามันใสๆไปเรียนนี่น่าจะ work กว่านะคะ แต่ถ้าเกิดใครนี่ไม่ไหวจริงๆหน้าแย่อย่างเจนอย่างเงี้ยก็ จะไม่ให้ออกจากบ้านโดยที่ไม่มีรองพื้นเลยก็คงจะทำไม่ได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะใช้รองพื้นที่บางเบากว่าปกติที่เจนใช้นะคะ วันนี้จะหยิบมาใช้ Revlon Nearly Naked ก่อนที่จะลงรองพื้นเนี่ยก็ นวดเขานะหลังปากให้มันแบบ อุ่นๆ รองพื้นตัวนี้นี่จะไม่ค่อยให้ความปกปิดขนาดนั้นนะคะ บางมาก แต่วันนี้อยากให้ผิวมันบางๆอะค่ะ ไปเรียนมีสิวหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกไม่แพ้ไม่อะไรอย่างเงี้ย เราวัยรุ่นเนาะ แปรงที่ใช้นะคะคือ Expert Brush Face Brush ของ Real Technique นะคะ หาซื้อได้เดี๋ยวนี้หาซื้อได้ง่ายละตาม Eve and Boy หลังจากลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายังมีแพ้สิวเต็มหน้าเลย มันยังไม่เนียนนะคะ เพราะฉะนั้นเจนก็จะใช้ Revlon Color Stay นะคะ ก็ conceal เลยตรงไหนเรามีปัญหาก็ เอาเลยสิวอยู่ตรงไหนก็ เติมจุดของตัวเองไปเลยค่ะ ใครจะเก็บสิวให้ครบทุกเม็ดก็เก็บไปเลยนะคะ คือเจนแอบขี้เกียจไปเรียนก็ไม่เป็นไร เห็นสิวหน่อยไม่เป็นไร ใต้ตานะคะใช้เป็น BB Eye Roll นะคะของ Garnier อันนี้น่าจะ คุ้นเคยกันเนาะใช้บ่อย จริงๆแล้ว ใช้แป้งฝุ่นก็ได้นะ แต่เจนยังมีสิวอยู่ไง ยังแบบยังเห็นยังปกปิดไม่หมด ก็เลยจะใช้เป็นแป้งขัดแข็งแทนที่จะเป็นแป้งฝุ่นนะคะ อันที่เจนหยิบมาใช้เนี่ยนะคะ ก็คือเซซานนะคะ ใช้วิธีการกดลงไปนะคะ แล้วก็กดลงไปที่หน้าเรา มันจะทำให้ปกปิดสิ่งที่มันไม่ได้ปกปิดเมื่อกี้นะคะ ให้มันปกปิดมากขึ้น เจนว่าแป้งเซซานี่ดีมากนะ ถือว่าดีมากสำหรับการไป เรียนนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หนาขนาดนั้น แล้วก็มันปกปิดโอเค พอดี แล้วก็ ควบคุมความมันได้ระดับหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้สุดๆ แต่คือ เราก็ไม่ได้อยากหน้า matte ไปเรียนมาก เราก็อยากหน้าวาวบ้าง ไม่งั้นไปเรียนนี่จะดูแก่เลยนะคะ ถ้าเกิด matte ไปหมด ให้มันดูแบบวาวๆดูมีน้ำ ดูแบบ เฮ้ยผิวชุ่มฉ่ำ หลังจากนั้นนะคะจะมาเริ่มแต่งตากัน วันนี้นะคะจะใช้ Eye Primer ของPrestige นะคะ อันนี้เขาส่งมาให้ลองตัว Eye Primer เนี่ย เป็นความรู้สึกเดียวกับ Urban Decay เลยอะ แบบ texture ของมันอะไรเงี้ย รอให้ Eye Primer เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะ ในขณะที่รอเนี่ยเจนก็จะมาเขียนคิ้วกัน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะดินสอเขียนคิ้วก็เดิมๆนะคะ อีตัวดีนะคะ เริ่มจากการเขียนหางก่อนนะคะ หลังจากใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ เจนก็จะมาใช้แบบฝุ่นเขียนคิ้วกัน วันนี้นะคะใช้ K Design Eyebrows นะคะ ตัวเก่าใครจำได้ไหมเอ่ยที่เยินมา อันนี้เขาซื้อมาใหม่แล้วนะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มใช้อันนี้กันกับแปรงเหมือนเดิมใช้จนนานเหลือเกินก็ยังอยู่กับเจนนะคะ อันนี้แปรงเขียนคิ้วอนาสเซียนะคะ จะเริ่มจากใช้สีที่เข้มที่สุด มาเขียนบริเวณหางนะคะ แล้วเอาที่เหลือๆเนี่ยมา ถูบริเวณข้างหน้านะคะ เหลือยังไงก็เอาแค่นั้นมาจะได้ดูไม่แข็งเกินไปนะคะ คิ้วคนเราไม่ควรจะแข็งตั้งแต่หัวจนหางนะคะ ก็เอา ให้มันแบบหัวนี่อ่อนๆและหางเข้มๆนะคะ บอกเลยว่าปกติเวลาเจนไปเรียนเจนแทบจะไม่ค่อยแต่งหน้าด้วยซ้ำเจนแค่จะเขียนคิ้วไปแล้วก็ไปอย่างนั้นเลยนะคะ โอเคหลังจากนั้น ก็มาทำสันจมูกที่เราทำกันประจำนะคะเจนก็ใช้สี ตรงกลางกับตรงล่างสุดนี้นะคะ ปัดรวมๆกันเลย ทำจนทุกคนแบบเบื่อแล้วมั้งทำประจำเลย ใครมีจมูกอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำท่อนนี้ก็ได้นะคะ ข้ามไปได้เลย มาสคาร่านะคะ เหมือนเดิม Maybelline นะคะ โอเคแต่งตานะคะ ปกติเจนจะไม่ค่อยแต่งตาอย่างที่เจนบอกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าปกติเจนจะไม่ค่อยแต่งตาไปเรียนเท่าไหร่ แต่วันนี้ไหนๆเราก็ถ่ายวิดีโอนะก็อยากจะโชว์ลุคใสๆให้ดูว่าเอ๊ะถ้าจะแต่งตาไปเรียนเนี่ยแต่งยังไงควรจะถึงจะเหมาะสมนะคะ ไม่ค่อยแนะนำให้แต่ง smoky eye สีน้ำเงินสีเขียวอะไรเงี้ยมันดูไม่สุภาพก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ใส่อย่างนั้นไปนะคะ ควรจะแต่งตาสีนูดสีชมพู หรือว่าสีออกพีชนะคะ หรือว่าออกน้ำตาลทำน้ำด้านๆอะไรเงี้ยก็น่าจะเหมาะกว่านะคะ วันนี้เจนก็เลย จะใช้อายแชโดว์นะคะของ Fridges 2รุ่นนี้ไม่เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้เรียกว่า True Metal Eyeshadow สีอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ สี Copper นะคะ 03 สี Copper ส่วนอันนี้เนี่ย เรียกว่า เป็น long term relationship หุ้ยสี eyeshadow เก๋อะ long term relationship นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี Spells Bond นะคะ สีนี้จะเป็นออกสีออก เหมือนสีแชมเปญนะคะ ออกชมพูนูดๆนะคะ สวยมาก ได้ลองแล้วนะคะ สวยมากจริงๆ ก็เลยเอามาให้ ดูกันในวิดีโอนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะใช้สีนี้นะคะ แตะมานิดนึง ทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะคะ เห็นไหมมันจะแบบ เหลือบๆทองทอง ชมพูชมพูนะคะ เป็นประกาย จะได้ดูแบบตาสว่างเนาะไปเรียนก็แบบตาสว่าง โอเค หลังจากนั้นนะคะจะใช้สีนี้นะคะ ที่เมื่อกี้ให้ดูเป็นสี copper ใช้บริเวณหางตานะคะ โดยใช้แปรงอากูโฮโดที่เพิ่งซื้อที่เห็นในญี่ปุ่นฮอนะคะ J5523 นะคะ แตะมานิดเดียว เฮ้ย แตะมานิดเดียวอะแล้วแบบเยอะขนาดนี้ตกใจ เบามือหน่อยนะคะ กับอายแชโดว์ยี่ห้อนี้ blend ให้ดีนะคะ โอเคนะคะ เมื่อกี้อยู่ดีกล้องก็ดับไป คือมันร้อนมันเลยดับไป แต่สิ่งที่เมื่อกี้เจนทำนะคะ คือเจนใช้แปรงอันเดิม แปรงที่เจน ปัดไอทำสันจมูกอะค่ะ เจนก็เอาอันนี้เหมือนเดิมใช้สี Naked 2 นะคะ จาก Urban Decay Naked Basic เนี่ย เอาตรงนี้สีนี้เบาๆ แล้วก็มาเป็นบริเวณตรงที่เราลงสีเมื่อกี้ไว้อะค่ะ ระหว่าง eyeshadow กับตรงโหนกคิ้วเราเพื่อจะให้มันเป็น transition color ให้มันไม่ใช่อยู่ดีแบบโดดเป็นสีพีชแล้วก็ปุ้งเข้าไปเป็นสีเนื้อเลยนะคะ ก็อยากให้มันมีสีน้ำตาล blend นิดนึงให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้น เจนก็ใช้แปรงหัวประมาณนี้นะคะ แหลมๆประมาณนี้เจนใช้สี copper เมื่อกี้นี่แหละ ในการเขียนบริเวณขอบตาล่างนะคะ ก็ให้มันดูวิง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 นิดนึงแล้วหลังจากนั้นเจนก็ได้เขียน อายไลเนอร์ไปแล้ว แต่มันกี้มันดับก็เลยจะบอกเอาละกัน เจนก็ใช้ Maxi Black นะคะของ Miss T ในการเขียนอายไลเนอร์คืออันนี้เนี่ยจะเป็นอายไลเนอร์ที่ธรรมชาติมาก คือจะไม่ได้วิงหางออกไปยาวมากเกินไป คือพอดีอะค่ะ แล้วก็จะบางแล้วก็ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ เพื่อให้มันเป็นธรรมชาติ เพื่อให้เราแค่ดูว่ามีโคนขนตาที่หนาขึ้นเท่านั้นเอง คือไม่ได้อยากให้มันดูแบบเฉี่ยวอะไรมากมาย ก็เอาให้มันดูแบบธรรมชาตินะคะ ขั้นตอนต่อไปฉันก็เลยจะเริ่ม ปัดมาสคาร่าแล้วก็เริ่มดัดขนตาแล้วนะคะ อันนี้ชอบที่สุดอยู่แล้ว แต่แห้งมากแล้ว แต่ก็ยังพยายามจะใช้อยู่นะคะ ก็คือ Maybelline Falsies นะคะ แบบไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะ ใสๆไปเรียนนะ ธรรมชาติ ใครอยากติดขนตาก็ติดไปเลยนะคะ แต่ปกติเจไม่ติด ไม่รู้จะติดไปทำไม หนักนะคะ เรียนหนังสือ ติดขนตาพร้อมอีกนี้ ไม่ไหวนะคะ ขนตาล่างนี่เจนจะใช้เป็นของ Maybelline นะ ไอ้ไม่ โอ้ยมั่วไปหมดแล้ว วันนี้พูดมั่วไปหมดเลย วันนี้จะใช้มาจอริก้ามาจอก้านะคะ ในการเขียน ขอบตา เอ้ย ขนตาล่างนะคะ ปัดลงมาสวยๆ โอเค เจนเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเองนอนน้อย คือเป็นคนนอนดึกตอนประมาณตีหนึ่งตีสองเงี้ยสิวก็เลยขึ้นเต็มหน้าเลย waterline ของเจนเนี่ยจะออกแดงๆนิดนึง เพราะว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนเส้นเลือดมันแดงไง มันก็จะดูเหมือนแบบคนเพิ่งร้องไห้หรือคนไม่ค่อยได้นอน เพราะฉะนั้นเจนก็เลยจะมี trick นะคะ ให้เพื่อนๆนิดนึง คือจะใช้ดินสอสีเนื้อนะคะ หรือว่าสีขาวก็ได้ แต่สีขาวเนี่ยจะดูโดดไปนิดนึง มันจะดูไม่จริง เพราะฉะนั้นจะใช้สีเนื้อนะคะ อันนี้ของ Catrice Made to Stay นะคะ โอเคนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มปัดแก้มกันดีกว่า วันนี้นะคะ จะใช้สีออกส้มชมพู เอ๊ะ จะเป็นส้มหรือจะเป็นชมพู คือใช้สีที่แบบออกจะเป็นทั้งส้มทั้งชมพูนะคะ จะได้ดูแบบ ธรรมชาติ ดูแบบดูของจริงนะคะ วันนี้ก็เลยเลือกใช้ที่ไปซื้อจากญี่ปุ่นนะคะ วายตก ที่เป็นสีนะคะ นี่มันจะเป็นไล่ตั้งแต่สีชมพู แดงไปชมพูแล้วก็ไปเหลืองนะคะ มันก็เลยปัดตรงประมาณปัดรวมๆกันมันก็จะออกเป็นส้มๆชมพูชมพูนะคะ เห็นไหมสีมันออกคิ้วอะมันดูแบบ เป็นส้มหรือว่าจะเป็นชมพู เป็นชมพูอมส้มอมชมชมพู เป็นผู้หญิงสดใสนะคะ ไปเรียนเนี่ยจะก็อยากให้ผิวเราดูฉ่ำวาวนิดนึงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะฟาดไฮไลท์นิดนึง วันนี้จะใช้ไฮไลท์ของ MAC นะคะ สี Soft and Gentle จะใช้กับแปรงปัดแก้มนี่แหละ มันจะได้ดูแบบฉ่ำแบบ แต่ถ้าเกิดใครหน้ามันก็ขอให้ข้าม step นี้ไปนะคะ เพราะว่า พอระหว่างวันหน้าคุณก็จะมันโดยของคุณเอง มันจะดูวาวโดยของธรรมชาติของคุณเอง แต่ถ้าเกิดใครหน้าแห้งอย่างเจนอย่างเงี้ย ก็ควรจะเติมไฮไลท์นิดนึงนะคะ เพื่อให้มันดูแบบวาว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 ที่ใช้แปรงปัดแก้มเนี่ยเพราะว่าอยากให้มันดูฟุ้งไม่ได้จะเน้นไม่ได้ทำเพื่อเป็นการไฮไลท์แต่ทำเพื่อการทำให้ผิวเราดูฉ่ำนะคะ ไฮไลท์นี่ตามใจชอบเลยนะ ใครแบบ confident จุดๆไหน ใครชอบเยอะชอบน้อยก็เอาเลยนะคะ ขอเพิ่มบริเวณหัวตานิดนึงนะคะ โดยการใช้อันนี้แหละไฮไลท์อันนี้แหละ ตรงหัวตานิดนึง ใช้นิ้วดีกว่า อ่ะตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึง กะนิดนึงนะโทนไป มือหนักไปนิดนึงนะคะ ถึงไหนละอ๋อ bronzer นิดนึง ขอ bronzer นิดนึง ไม่อยากเครื่องนี้ดีกว่า จะไม่อยากหน้าขาวอ่ะ เพราะว่าเป็นคนหน้าขาว พอลงรองพื้นขาวๆมันก็จะดูขาว ก็เลยขอตบ bronzer นิดนึงนะคะ เฮ้ย ไม่ได้แบบ หน้าขาววอกนะแก คือเจนจะปัด bronzer เพื่อให้ผิวดูไม่ขาวเกินไปค่ะ ไม่งั้นมันหน้ามันจะดูแบนมาก ถ้าเราไม่ลง bronzer เลย เพราะฉะนั้นเจนก็เลยอยากจะลง bronzer ให้หน้าเราดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่เป็นการ contour ให้หน้าแบบชัดเจนอะไรมากมาย ปากซีดนิดนึง แต่วันนี้จะไม่ใช้ลิปสติกนะ เพราะว่าไปเรียนไม่อยากให้ใช้ลิปสติก ก็เพราะฉะนั้นจะใช้ลิปบาล์มนะคะ อันนี้เป็นของ Maybelline นะคะ เป็นลิปมันที่มีสีนะคะ สี Cherry Kiss นะคะ เป็นลิปมันแบบมีสีอะไม่ให้ปากซีดเฉยๆ ก็ เสร็จแล้ว เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ ลุคไปโรงเรียนของเจนง่ายๆ ไม่เยอะเลย คือเหมือน แต่งหน้าน้อยมาก ส่วนผมเนี่ยเจนก็ปล่อยให้เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ง่ายๆ ถ้ามีเวลาก็อาจจะม้วนบ้างอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้มีเวลาไปเรียน ไม่ได้มีเวลาตื่นเช้ามาแบบตื่นก่อน2ชั่วโมงไปอาบน้ำแต่งตัวอะไรขนาดนั้น ปกตินี่ใช้เวลาเตรียมตัวไม่ถึง10นาที วิ่งผ่านน้ำเอาทุกเช้านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีเท่านี้แล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะ ชอบ เพราะว่า หวังว่าเพื่อนจะชอบแล้วกัน <laughs> ก็ต้องชอบแหละเนาะ โอเค ขอบคุณนะคะ ไว้วันหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะทำอีกเวอร์ชันหนึ่งออกมา เป็นเวอร์ชันตื่นสายนะคะ นี่คือเป็นเวอร์ชันตื่นเร็ว มีเวลาแต่งหน้าลงรองพื้น ปกตินี้ไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครที่คิดว่าไม่มีเวลาก็เดี๋ยวรอไปดูคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าจะชอบกัน เย้ ฟูลาลาลา บ๊ายบาย